สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กันในหัวข้อเกี่ยวกับ แคนหรือ Family ตระกูลอะไรต่างๆ มันเรียกแคน เดี๋ยวมันก็เรียกตระกูลอะไรของมัน ก็ เออ แคนถามว่าแบบถามว่าระบบ ตระกูลเนี่ยสำคัญไหมในเกมนี้ ผมมองว่า สำคัญ นิดหน่อยตอนเนี้ย คือผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันแบบ มีสงครามอะไรงี้หรือเปล่า แต่คือในในภายหลังอ่ะมันจะสำคัญมากเลย การที่เราได้อยู่แคนใหญ่ๆอ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่ามันมีอาจจะมีการยึดพื้นที่กันด้วย อย่างที่ผมแบบสังเกตมาคือแผนที่เนี่ยไม่มีแคนที่ยึดครอง คือมันอาจจะได้ผลประโยชน์จากการยึดพื้นที่นั่นเอง ก็เลย ยังไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าได้อยู่ ถ้าแบบมีการยึดพื้นที่แล้วเราจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง โดยตอนนี้นะครับ ขอโปรโมทก่อน ก็คือถ้าใครเล่นอยู่เซิร์ฟ เอเชีย สิบสี่ นะครับ แล้วก็ยังไม่มีกิน สามารถมาอยู่กับผมได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวให้พิมพ์ชื่อตัวละคร ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเป็นคนเชิญให้ หรือจะ เอ่อ ค้นหาชื่อกินก็ได้ครับ No Slim ที เอช ครับ <laughs> ชื่อตรงตัวเลยครับ ขอคนที่ตรรกะไม่ป่วยนะครับ คือแบบขอคนที่คิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นนะ แล้วก็ เออเรามาพูดถึงระบบ แคนคร่าวๆดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก่อนอื่นก็จะมีเทคนิคนะครับ ก็ โดยส่วนใหญ่แรกๆเขาก็จะน่าจะอัพคนก่อนนะครับ แบบให้คนมีคนเข้ามาเยอะๆ ให้แบบสามารถรองรับคนได้เยอะๆ แล้วก็ค่อยมาแบบ พอคนเยอะแล้วก็เริ่มมาค่อยเติมพลังงาน ด้านแบบพลังโจมตีพลังเวทอะไรประมาณนี้ คือกว่าเราจะมาเยอะๆได้เงี้ยมันช้านะครับ ถ้าคนเราน้อย เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าเราเพิ่มจำนวนคนที่จะอยู่ในแคนของเราได้ดีกว่า แล้วตรงเนี้ยเราไม่ใช่ว่าเราแบบ จะเพิ่มเพิ่ม เรียนเนี่ยอะไรนะ เหมือนเรียนรู้เรียนวิจัย ของแคนได้แบบตลอดเวลานะ มันจะมีเวลาบอกนะ คือมันจะรีเซ็ตหนึ่งแต้มทุกๆครึ่งชั่วโมง แล้วเมื่อเราบริจาคเราจะได้แต้มตรงนี้มา มันจะมีเอาไว้ สนับสนุนมันเป็นแต้มสนับสนุนหรือแบบเอาไว้ใช้ในร้านค้านี่แหละ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมก็มีอย่างเดียวแต่ว่าผมยังใช้ไม่เป็น น่าจะต้องแบบรอแบบแคนเลเวลสูงๆ แล้วเดี๋ยวเราอาจจะ ได้แบบ ได้อาจจะได้เอามาซื้อ ตอนนี้ก็คือเหมือนเก็บไปก่อน แล้วก็ เราจะมีเสบียงด้วยนะครับทุกคน เอ้ย เราจะมีของขวัญนะครับ มันจะได้ฟรีของมันอ่ะ ก็คือเราจะได้แบบนิดๆหน่อยๆ นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าสะสมไปเรื่อยๆมันก็เยอะนะครับทุกคน แล้วก็จะมีกล่องใหญ่ เมื่ออะไรวะแต้มถึงสามล้านแต้ม ก็น่าจะต้องแบบหลายเดือนเลยอะ ถ้าคนเยอะๆก็อาจจะไวหน่อย ถ้าคนน้อยอย่างผมนี่ทั้งปีคงไม่ได้ ตอนนี้ผมมีอยู่สี่คนเอง แล้วก็ ทูตอะไรอย่างงี้ อ๋อ มันมีคลังด้วยนะครับทุกคน แต่ผมไม่รู้ว่ามันเอาไปทำอะไรอ่ะ คือผมรู้วิธีได้ก็คือแบบ เสบียงเงี้ยเฉยๆนะครับทุกคนแบบเราทำ quest เนี่ยตามที่มันกำหนดมันก็จะได้เสบียงพวกนี้มาเข้ามาอยู่ในคลังนั่นเอง แต่ว่าอ๋อมันแจกจ่ายให้ได้ อ๋อมีบริจาคด้วย อ๋อเราสามารถแบบ เอา steel ของเราอ่ะบริจาคได้เข้าเข้าไป คลังของ clan แล้วเราก็แจกจ่ายให้กับทุกคนได้ เป็นตามยศ อ๋อประมาณนี้เข้าใจแล้ว เออเดทำคลิปไปเข้าใจไป ก็คือก็อยู่ที่ว่าแบบถ้ากินไหนเป็นแบบสายเติมเขาคงได้ผลประโยชน์กันเยอะนะ ถ้าแบบกินสายฟรีก็คงไม่ค่อยได้มีอะไรตรงนี้สักกัน กันสักเท่าไหร่ ก็คือแบบ ทำเค้กกันไปทุกคนทุกคนแล้วเดี๋ยวเราก็แบบมาแจกจ่าย ของที่อยู่ในคลังกินให้กับทุกคนตามสัดส่วนที่เหมาะสม หรืออาจจะได้เท่าๆกันอะไรประมาณนี้ แต่คือหลักๆคือทำคลิปมา ก็คือเหมือนหาคนเข้าแคน ให้มาอยู่ด้วยกัน มีอะไรก็ถามได้ แล้วถ้าเกิดคนมันเยอะๆผมก็ จะทำการแบบทิ้ง ไอ ดี ไลน์ อะไรอย่างงี้ให้แอดมาแล้วเดี๋ยวก็ทำ Discord ไปคุยกัน มีกลุ่ม ไลน์ คุยกันจะได้แบบไม่เหงา แต่คือตอนนี้แบบคนมันน้อยไงผมก็เลยยังไม่ทำ เพราะว่าทำมาแล้วก็ลบตลอดเลย เพราะมันเป็นไม่ได้ใช้ไง โอเค โอ้มี dungeon ด้วยทุกคน dungeon clan เราต้องรอคนเยอะๆก่อนเราถึงจะลงไหว เพราะฉะนั้น clan ก็สำคัญ แต่ของผมก็คือ ผมรับอัตโนมัติไว้อะ คลิปนี้ไม่มีอะไรเลยเหมือนจะรับคนเข้ากินเฉยๆ <laughs> โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ